สวัสดีครับ เรียนคณะอาจารย์ที่เคารพ ผมนาย Kanti Aurattanamanee จบการศึกษาระดับชั้นมัธยมศึกษาปีที่ 6 จากโรงเรียนสิริรัตนาธร ผมหลงใหลในการสังเกต การศึกษา และการรับฟังผู้คน เพราะคำถามไม่ได้เกิดแค่จากความสงสัย แต่มักเกิดจากปัญหาครับ หลังจากที่ผมได้ค้นพบตัวเอง ผมจึงเลือกสายการเรียนคณิตศาสตร์และภาษาอังกฤษ เพราะเห็นถึงความหลากหลายในวิชาเรียน เพื่อนำความหลากหลายของด้านวิชานี้ไปต่อยอด และก็สานต่อในความใคร่รู้ของพฤติกรรมผู้คน การจับสังเกตและความเข้าใจซึ่งกันและกันของผม จึงนำความรู้จากสายการเรียนนี้เพื่อเข้าสู่ระดับมหาวิทยาลัยครับ หลังจากที่ได้ศึกษามาคณะสังคมศาสตร์ สาขาวิชาสังคมวิทยา และมนุษยวิทยา มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์เป็นคณะสาขาที่ตอบโจทย์ต่อการเรียนรู้ เพื่อต่อยอดในเป้าหมายของผมครับ จนถึงตอนนี้ครับ ผมเชื่อมั่นว่าหลักสูตรและวิชาของมหาวิทยาลัยแห่งนี้ จะสามารถต่อยอดเพื่อไปถึงอาชีพที่ผมสนใจได้ในอนาคต อาทิเช่น วิชาจิตวิทยาสังคมแนวสังคมวิทยา หรือจะเป็นวิชาปัญหาสังคม ส่วนนี้ผมหวังว่าจะพัฒนาพื้นฐานให้เข้าใจและไตร่ตรองถึงมุมมองที่เปิดโลกกว้างของผมได้อีกครับ วิชาตัวเลือกที่ผมสนใจและรู้สึกว่ามันจะส่งผลในการพัฒนาแนวคิดของผมให้ชัดเจนยิ่งขึ้น และเห็นถึงปัญหามากขึ้น คงเป็นวิชาการเปลี่ยนแปลงชนชั้นและความไม่เท่าเทียมกันในสังคม ด้วย layer ของชนชั้นของสังคมมันอาจจะไม่ได้ถูกกำหนดด้วยคำเฉพาะเจาะจง แต่ตัวผมเองนั้นก็รู้สึกได้ว่าความห่างชั้นนั้นยังคงมีอยู่ครับ ผมอยากที่จะเข้าใจความเป็นไปในสังคม รวมถึงวิชาสังคมวิทยาเด็กและเยาวชน หากให้ผมมองถึงปัญหาที่จะส่งผลในสังคม ชนชั้น เพศสภาพ และการเหยียดเชื้อชาติ แม้กระทั่งคนในประเทศเดียวกันก็เหยียดกันเอง โอกาสของคนเราที่จะไม่เท่ากันในเรื่องต่างๆ การมองเห็น และการช่วยกันแก้ปัญหาไม่ให้ประเด็นนี้ตกทอดไปถึงมือของประชากรในอนาคต คือการแก้ปัญหาที่ผมเห็นชอบ และกระตือรือร้นมากที่สุดครับ อย่างที่กล่าวไปข้างต้นว่าผมมักจะเกิดความสงสัยในปัญหา แต่ปัญหาสามารถถูกแก้ไขได้หากเราแก้ปัญหาไปทีละขั้นตอน การได้เข้าร่วมสโมสรอินเตอร์แลกนี้นั้น ก็เป็นเช่นเดียวกัน การที่ได้ผมเนี่ยได้เข้าร่วมโครงการต่างๆ การช่วยเหลือสังคมต่างๆทำให้เราเนี่ยได้ตระหนักรู้ว่าไม่เพียงแค่นั้น ปัญหาในสังคมและชุมชน หากคิดถึงวิธีการแก้ปัญหาเท่านั้นแล้วมันไม่อาจสามารถแก้ไขได้ เรายังได้ลงมือทำไปด้วยกัน และฝึกการเจอปัญหาที่สเกลต่างๆ ทั้งระดับโรงเรียน ทั้งระดับชุมชน การพูดคุยกันในสังคมโรงเรียนและสังคมชุมชน เห็นได้ถึงความแตกต่าง อย่างเช่นโครงการ Give Hope to Hand ที่ได้รวบรวมของบริจาคจากโรงเรียนและนำไปมอบให้กับเด็กผู้ด้อยโอกาส และนำไปมอบโอกาสนี้ให้กับมูลนิธิ นี่ถือว่าเป็นโอกาสดีๆ ที่ผมและทีมในสโมสร ได้มอบให้กับทีมด้อยโอกาส ได้ให้กับมูลนิธิด้อยโอกาสในครั้งนี้ การที่คนเรารวมถึงตัวผมเอง สามารถตระหนักได้ถึงปัญหาแม้เพียงอย่างใดอย่างหนึ่งก็ตาม จะนำเราไปสู่ปัญหา และวิธีการแก้ปัญหาที่ถูกต้อง ผมตระหนักถึงความไม่เท่าเทียมกันในสังคม ในปริมาตรที่ไม่สมดุล ส่วนตัวผมนั้น สาขาสังคมวิทยานี้ คือสิ่งที่จะพัฒนาตัวผมเพื่อไปแก้ปัญหาในสังคมในภายภาคหน้า ได้อย่างถูกวิธีและถูกต้อง และนำไปต่อยอดในอาชีพ นักพัฒนาสังคมภายในกระทรวงพัฒนาสังคม และความมั่นคงของมนุษย์ ผมมุ่งเน้นไปที่กรมกิจการเด็กและเยาวชน เป็นพิเศษเพื่อที่จะนำความรู้ที่ได้รับมานี้ไปส่งเสริมพัฒนาเด็กและเยาวชน พัฒนาทักษะพื้นฐาน ค้นหาตัวตน ค้นหาอาชีพ และฟื้นฟูเด็กที่ได้รับผลกระทบหรือความเสี่ยงจากครอบครัว หรือขาดตกบกพร่องในการดูแล ให้พวกเขาได้รับสิทธิที่สมควร หรือจะเป็นอาชีพอย่างนักพัฒนาสังคมมูลนิธิ เด็กและเยาวชนเองผมก็มีความสนใจเช่นกัน ในการที่เราจะได้รับความรู้นี้มาเพื่อนำไปส่งเสริมวิชาต่างๆ และส่งต่อสิ่งเหล่านี้ให้กับเด็กๆในอนาคต เพื่อรักษาเยียวยาจิตใจของเด็กด้อยโอกาสหรือขาดโอกาสไป แนวทางของผมยังคงยึดมั่นที่จะช่วยเหลือพัฒนาสังคม และอนาคตของชาติ และสังคมให้มีการเปลี่ยนแปลงบนความเท่าเทียมครับ ไปผมตั้งใจแต่งกลอนนี้มา แม้จะไม่ใช่กลอนที่สมบูรณ์แบบก็ตามแต่ หนึ่งตัวต่อ ก่อเกิดคุณประโยชน์ บรรเทาโทษ แม้มิอาจลบปัญหา เพียงร่วมสร้างความสงัดจากปรัชญา เพื่อประชาเป็นสุขทุกนิรันดร์ ที่ผมได้แต่งกลอนนี้ขึ้นมานั้น เพราะส่วนตัวผมเองก็มองว่าตัวเองเปรียบเสมือนจิ๊กซอว์ผมมีจุดประสงค์ที่อยากจะเป็นส่วนหนึ่งในการต่อจิ๊กซอว์ชิ้นส่วนหนึ่งนี้ลงบนกระดานของสังคม แม้จะเป็นจิ๊กซอว์ส่วนเล็กๆ ชิ้นหนึ่งที่ไม่อาจเทียบเท่ากับประชากรของประเทศเราได้ ในสังคมประเทศนี้นั้น แต่ผมก็อยากที่จะทำให้จิ๊กซอว์ส่วนเล็กชิ้นนี้ กลายเป็นชิ้นส่วนที่สำคัญในการแก้ปัญหาภายในสังคม จะพัฒนาสังคม และพัฒนาประเทศนี้ไปด้วยกันครับ ในท้ายที่สุดนี้ ผมนาย Kanti Aurattanamanee มีความหวังว่าผมจะได้เข้ารับการศึกษาต่อในมหาวิทยาลัยแห่งนี้ เพื่อพัฒนาตนเอง เพื่อพัฒนาสังคม เพื่อพัฒนาประเทศชาติ ขอบคุณครับ
ขอเพิ่มเติมในท้ายที่สุดนี้ครับ จุดเริ่มต้นของเจตนารมณ์เพื่อสร้างความเท่าเทียมนั้นสำหรับผม เป็นจุดเล็กๆที่เกิดขึ้นกับผมเอง ที่โตมาในครอบครัวที่คุณแม่ไม่ได้รับการปฏิบัติอย่างเท่าเทียม แต่ถึงเป็นเช่นนั้น ผมก็ได้รับความรักและความเอาใจใส่ และเติบโตมาอย่างดีจากคุณแม่ ผมจึงมีปณิธานที่แน่วแน่ที่จะทำให้ความเท่าเทียมนี้เกิดขึ้นในสังคม ด้วยการที่ขอให้ผมได้รับโอกาสจากมหาวิทยาลัยอันทรงเกียรติแห่งนี้ ให้ความรู้ขัดเกลาในแนวทางที่ถูกต้องให้ผมได้เป็นส่วนหนึ่งเล็กๆที่จะช่วยเหลือสังคมต่อไปครับ ขอบคุณครับ